หนูก็เลยจะต้องเป็นคนที่ต้องรอ
อืม
ก็คือเขาบอกให้ต้องเข้าใจ เพราะว่าตอนนี้คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
จริง ๆหนูไม่ใช่ต้องรอ
หนูก็เลยแบบ
หนูต้องหยุดต่างหาก เพราะว่าโบอย่าลืมนะ
ค่ะ อืม
ภรรยาเขารู้ แต่บ้านเรายังไม่รู้ถูกไหมคะ?
ยังค่ะ
อ้อ
อืมแล้วถ้าบ้านเรารู้ โบคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
เราพร้อมจะเสี่ยงไหมอะ Club Friday
รักระยะสั้น
คุณโบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะโบมีอะไรคุยกัน
ค่ะ ก็คือ
เกิดอะไรขึ้น
มีโอกาสรู้จักกัน เพราะว่าหนูต้องเข้าไปทำงานในกรุงเทพอะค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้าหนูก็ศึกษาก่อนว่าจะได้แบบไปทำงานกับใคร
ค่ะ
อะไรเงี้ย ก็รู้โพรไฟล์เขาพอสมควร แล้วคือความจริงอะ หนูก็มีครอบครัวที่แบบโอเคอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่า
อืม
มันเป็นความผิดของหนูเองอะค่ะ แต่ว่าหนูเข้าไปด้วยความที่แบบอายุมากกว่าเขาอะค่ะ
จ้ะแล้วไง
แล้วก็คิดว่าหนูก็วางตัวนะคะว่าเราเป็นพี่ห่างกันแบบเกือบ สิบ ปีเลยค่ะ
อืมๆค่ะ
ก็คือแบบในระหว่างการทำงานเราคิดว่าเราเป็นพี่ เราก็วางตัวอยู่อะค่ะ แต่คือมันก็จะมีแบบการแชต การคุยกัน เหมือนคุยเรื่องงาน แล้วก็คุยเรื่องอื่นแบบมีงอนกัน มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบตอนหลังอะเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันน่ะค่ะ
ค่ะ
ภรรยาเขาก็แบบมาจับได้ทีหลัง ก็คือมันก็เป็นช่วงหนึ่ง ก่อนหน้าก็จะเป็นเหมือนแค่คนทำงานด้วยกันน่ะค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันถูกพัฒนามาเรื่อย
ค่ะ
ๆ เพราะว่าเราแบบได้ทำ ได้ทำงานร่วมกัน ประมาณเนี้ยค่ะ คือทุกวันเนี้ยมันกลับกันตรงที่ว่าภรรยาเขาแบบเหมือนระแคะระคาย แล้วแบบพอที่จะทราบเรื่องเนี้ยค่ะ หนูก็เลยจะต้องเป็นคนที่ต้องรอ
อืม
ก็คือเขาบอกให้ต้องเข้าใจ เพราะว่าตอนนี้คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
จริง ๆหนูไม่ใช่ต้องรอ
หนูก็เลยแบบ
หนูต้องหยุดต่างหาก เพราะว่าโบอย่าลืมนะ
ค่ะ อืม
ภรรยาเขารู้ แต่บ้านเรายังไม่รู้ถูกไหมคะ?
ยังค่ะ
อ้อ
อืมแล้วถ้าบ้านเรารู้ โบคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
เราพร้อมจะเสี่ยงไหมอะ
พร้อมจะเอาครอบครัวเราไปเสี่ยงไหม?
หนู นั่นน่ะค่ะ หนูก็มีความรู้สึกไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เหมือนเป็นคนโรคจิตมั้งคะ หนูก็นั่งร้องไห้แบบ เออ เสียใจกับ กับการที่ต้องรอเขา เหมือนรอเศษความรักจากเขา อะไรประมาณอย่างเงี้ย แบบอายุมากพอสม
ไม่หรอกค่ะโบเอาจริงๆนะคะ คนเรามีโอกาสไขว้เขวได้ อันนี้พูดตามความเป็นจริงของมนุษย์
ค่ะ ๆ
เวลาที่เราแบบไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก เธอเป็นรุ่นพี่เธอเป็นรุ่นน้องอะไรก็ตาม แต่วันหนึ่งจิตใจคนนะคะ มันก็เผลอไผลได้ เพียงแต่ว่าเผลอไผลไปแล้วต้องมีสติแล้วกลับตัวให้ทัน พี่ถึงได้บอกไงว่าโบต้องทบทวนแล้วแหละว่ามาถึงจุดเนี้ย รู้แล้วแหละว่าทำผิดไปแล้ว แต่ถ้าทำผิดแล้วไม่แก้ มันก็จะเท่ากับมีค่าเท่ากับไม่รู้
อืม ค่ะ
งั้นถามง่ายๆก่อนว่า วันนี้ถ้าเราจับได้ว่าสามีเราไปยุ่งกับคนอื่นแบบนี้เราโอเคป่ะ
ก็คงไม่โอเคอะค่ะ
เออ
ถูกต้องค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราเนอะ
อืม
แล้ววันนี้ถ้าเกิดสามีเรารู้ปุ๊บ แล้วสมมุติครอบครัวเราแตก เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นโบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดว่า ตายแล้วทำไมอะ ทำไมฉันถึงได้ชอบเขาอย่างนี้
อืม
มันไม่มีประโยชน์เลย เพราะสิ่งที่โบกำลังคิดนั้น บางทีมันเป็นเพียงแค่การอยากพยายามหาเหตุผลที่จะอยู่ต่อ อยากหาเหตุผลที่จะทำผิดต่อไป โอ้ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันรู้สึกยังไง เนี่ยทุกคนคิดอย่างนี้หมดเลย แต่ความคิดแบบนี้ก็แค่ทำให้เรายังอยากอยู่ตรงนี้ต่อหรือมีเหตุผลในการอยู่ตรงนี้ต่อ แต่ในที่สุดสุดท้ายแล้วค่ะโบ
อืม
ย้อนกลับมาที่จุดเดิมอีก พร้อมไหมที่จะเสี่ยง
อืม
เวลาคนเราทำความผิด สุดท้ายไม่มีใครไม่ต้องรับผลโบ
เขาก็เหมือนแบบภรรยาเขาก็ให้ตัดทุกช่องทางการติดต่อหมดเลยค่ะแบบทุกอย่างแบบ
อืม
ถูก
ถูกบล็อกถูกอะไรหมดเลยแต่ว่า
ถูกต้องค่ะ
เขาจะมีช่องทางให้ได้คุยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราก็หาช่องทางการคุยกันไปเรื่อยๆแต่เหมือนแบบเหมือนเขายื้อไว้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูก็ยังหลุดพ้นไม่ได้สักทีค่ะ
โบคิดว่าผู้ชายที่แอบหนีภรรยามามีเราเขาน่ารักใช่ไหมคะ ผู้ชายที่นอกใจเมียเขามามีเราอะ
เออ
เป็นผู้ชายที่น่ารักมากจนโบแบบ
ค่ะ
ต้องรอเลยเหรอ <chuckles>
ยั้งใจไว้ไม่ได้เลย ฉันจะต้องพยายามทำทุกอย่างที่ได้คุยกับผู้ชายคนแบบนี้เลยเหรอ
อืม
นั่นน่ะสามีคนอื่นเนาะ นอกใจเมียมา
ค่ะ
เราเองก็เหมือนกัน สามีเผลอก็มาเจอกัน
ค่ะ
ความสัมพันธ์แบบนี้มันมีค่าตรงไหนเหรอ ที่เรารู้สึกว่า โอ้ตายแล้วหนูออกมาไม่ได้ก็มัน มันดีเหลือเกิน มันมีคุณค่าเหลือเกิน
อืม คืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติหนูไม่รักสามีแล้วก็ไปเลิกซะ จริงๆมันคือแค่นี้นะ คือพี่ไม่นับเลยนะคะ มาก่อนมาหลังที่สำคัญคืออย่าคบซ้อน ผู้ชายคนที่หนูรักเขามากเหลือเกินคนนั้นก็เหมือนกัน
ค่ะ
มีภรรยาแล้วไง ถ้าเกิดเธอรักฉันมากๆ ก็ไปเลิกกับภรรยาจ้ะ ทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องอะ
เออทำอะไรก็ได้ให้มันถูกต้องอะค่ะโบ
คำว่าถูกต้องไม่ได้แปลว่าต้องเลือกคนมาก่อนเนี่ยนะคะ จะเลือกคนมาหลังก็ไม่ว่าแต่อย่าซ้อน เพราะเวลาซ้อนปั๊บนึงอะ
ค่ะ
มันรู้เลยว่าเธอเห็นแก่ตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องมองกลับไปที่สามีบ้างไหม สามีรู้สึกยังไงคะ ภรรยาก็อยู่ตั้งไกล ดูแลกันใกล้ๆก็ไม่ได้ และนึกว่าภรรยาซื่อสัตย์ต่อเขาแต่เหนื่อยเนาะไปทำงานไกลบ้านด้วย อ๋อเปล่าค่ะไปนอกใจอยู่กับรุ่นน้องอย่างเงี้ย มันยังไงก็เจ็บเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอว่าผู้ชายคนนั้นจะเลือกยังไง
นะ ไม่ไม่เราก็ไม่ต้องรอว่าทำไงคะหนูจะตัดความสัมพันธ์ได้จากใจหนูสักที
อ๋อ
ไม่มีวันหรอกค่ะ
ค่ะ
นะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มามันดูมีค่า แต่ความจริงแล้วอะพี่กำลังพูดให้โบเข้าใจว่ามันไม่มีค่าเลยสักนิดนึง
ค่ะ
การมีค่าของผู้หญิงคนนึงค่ะ
ค่ะพี่
คือการที่มีใครสักคนหนึ่งอย่างถูกต้องที่เป็นของเรา
อืม
นั่นแหละจะทำให้ผู้หญิงมีค่า
ค่ะ
ค่ะ
และความสัมพันธ์มันจะมีคุณค่า
นะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
นะอันนี้คือทุกอย่างคือพี่อ้อยพี่ฉอดมาจากความเป็นห่วงน้องจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ พี่กลัวเหลือ
ค่ะ
นะ
เกินอ่ะพี่ พี่กลัวครอบครัวหนู
มันมันมันต้องพูดกันตรงๆก่อนที่แบบครอบครัวหนูจะพังทลายอะ
อืม ค่ะ และ
แล้วไปถึงวันนั้นแล้วหนูจะมานั่งเสียใจเอาคืน
พี่
บางทีมันไม่ได้นะ เพราะหนูทำผิดไปแล้ว
อืม
คนทำผิดก็ต้องรับผล แต่ถ้าหยุด
ค่ะ
หยุดทัน
อืม
ก็มันยังอาจจะแบบโชคดีก็ได้
นะ เราเคยเป็นส่วนเติมเต็มของครอบครัวนึงอะ ทำไมน้องยอมที่จะตัดสิ่งนั้นออกมากลายเป็นส่วนเกินของอีกครอบครัวหนึ่งได้ยังไงอะ
ค่ะ
เราเป็นส่วนเติมเต็มของครอบครัวเราอยู่นะ
ค่ะ
มีที่ทางที่ถูกต้องสวยงามสง่างามเลยนะ อยู่ๆมารอเวลาเหลือๆของ
ค่ะ
อืม
ผู้ชายอีกคนกับภรรยาเขาอย่างเงี้ย อุ้ย คุณค่าต่างกันมากค่ะ
ค่ะ
นะนะนะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักระยะสั้น